กราบสบีดายสบายดีท่านผู้ชม สำหรับคลิปก่อนบ่าวแมนไชก็นำพาทุกคนไปเบิ่งไปชมน้ำตกตาดผาส้วมเนาะ และสำหรับคลิปนี้บ่าวแมนไชก็ขี่เลยเข้ามาอยู่ที่ pakse ก็เลยสิถ่ายบรรยากาศของบ้านเมืองอยู่ใน pakse ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกันท่านผู้ชม สำหรับในเขตนี้ที่บ่าวแมนไชขี่เข้ามาก็ถือว่าบ่เคยเข้ามาจักเทื่อท่านผู้ชม มา pakse สุดก่อนบ่าวแมนไชก็ขี่ผ่านๆก็เห็นเขาเจ้าขายเครื่องอยู่นี่ แล้วก็เกิดความสงสัยท่านผู้ชมว่ามีหยังแหน่เพิ่นเฮ็ดขายหยังอยู่ในนี้ และสำหรับคลิปนี้เฮาก็สินำพาท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งมาชมนำกันท่านผู้ชมว่าเพิ่นมีหยังแหน่อยู่ในนี้ และเฮาก็สินำพาทุกคนขี่เลาะชมเมือง pakse อีกเทื่อหนึ่งท่านผู้ชม และอยู่ในนี้ถือว่าสินค้าที่เพิ่นขายก็ถือว่าเป็นผลผลิตทางกสิกรรมเนาะ บ่ว่าสิเป็นผักหมากไม้ต่างๆเนาะ ที่ว่าเพิ่นนำเข้ามาขาย ทั้งเป็นการขายส่งและขายย่อยท่านผู้ชม ส่วนใหญ่สินค้านี่ก็สิมาแต่เขตปากซ่องแดนหนาวพู้นแหละท่านผู้ชม และถือว่าโซนนี้ก็เป็นโซนเศรษฐกิจที่สำคัญของ pakse เนาะ และก็ถือว่าเป็นโซนที่ว่ามีความเจริญหลายที่สุดใน pakse ในเขตนี้ และบ่าวแมนไชก็สินำพาทุกคนขี่เลาะชมสภาพบ้านเมือง สภาพการจราจรอยู่ในช่วงเวลานี้ท่านผู้ชม ถือว่าเวลาที่ตอนบ่าวแมนไชถ่ายตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงท่านผู้ชม หรือว่าเวลาสิบเจ็ดโมงแลงเนาะ และเฮาก็สิเลาะเบิ่งเลาะชมนำกันท่านผู้ชม ความสวยงามและก็ความเจริญของเมือง pakse และสำหรับเส้นนี้หลายคนก็รู้จักกันดีก็คือเส้นข้างตลาดดาวเรืองเนาะท่านผู้ชม สำหรับเส้นทางนี้ และตอนนี้บ่าวแมนไชก็สิมุ่งหน้าขึ้นไปอ้อมวงเวียนท่านผู้ชม สำหรับวงเวียนแห่งนี้ก็ถือว่าถ้าเฮาเลี้ยวขวาก็สิเป็นขัวข้ามแม่น้ำโขงท่านผู้ชม สำหรับขวามือของเฮาจากวงเวียนนี้ไป ถ้าเฮาไปซื่อก็สิไปออกไปใส่เส้นทางออกเมือปากซ่องพู้นแหละท่านผู้ชม แล้วก็ออกไปใส่เส้นทางเลขซาวได้สำหรับถ้าเฮาไปซื่อ และตอนนี้บ่าวแมนไชก็สิเลี้ยวซ้ายออกไปสู่เส้นหลักสองพู้นแหละท่านผู้ชม ถือว่าเฮาสิไปเจอสนามกีฬา pakse เนาะ หรือว่าเป็นเดินสนามกีฬาประจำแขวงท่านผู้ชม ถ้าเฮาไปซื่อตอนนี้ ถือว่าชั่วโมงนี้ก็สิเป็นชั่วโมงเร่งด่วนท่านผู้ชม เนื่องจากว่าเป็นเวลาเลิกล้าเลิกการ หรือว่าเลิกโรงเรียนเนาะ ในช่วงเวลานี้หลายๆคนก็ขี่รถกลับบ้าน บางคนก็ขี่รถมาตลาดท่านผู้ชม การจราจรก็สิค่อนข้างหนาตาแหน่น้อยหนึ่ง ถือว่าก็อยู่ในสภาพปกติ ถือว่าช่วงนี้ก็โควิดก็เบาบางท่านผู้ชม หลายคนก็ปรับตัวที่จะอยู่กับโควิด ก็เฮ็ดให้การออกมาใช้จ่ายหรือว่าการดำรงชีวิตค่อนข้างว่า กลับมาค่อนข้างเกือบปกติและท่านผู้ชม และตอนนี้เราก็อยู่ที่แยกไฟแดงสนามกีฬาประจำแขวงจำปาสักเนาะท่านผู้ชม หรือว่านคร pakse และสนามกีฬาทางหน้าเรานี่ก็เป็นสนามกีฬาที่ว่าใหญ่ที่สุดของแขวงจำปาสักท่านผู้ชม ถือว่าสนามกีฬาแห่งนี้ก็เคยจัดกีฬาแห่งชาติที่จำปาสักเป็นเจ้าภาพมาแล้วสองครั้งท่านผู้ชม และตอนนี้บ่าวแมนไชก็สินำพาทุกคนขี่รถไปเลี้ยวซ้ายขึ้นเทิงเนาะ เฮาสิพาท่านผู้ชมขี่รถตรงซื่อไปเพื่อข้ามขัวที่ว่าเป็นขัวข้ามน้ำเซท่านผู้ชม ถือว่าขัวที่ว่าเพิ่นสร้างใหม่เนาะ แต่ก่อนเราสิเห็นเป็นขัวโครงเหล็กสีเขียวจากอดีตที่ว่าหลายๆคนอาจสิคุ้นหูคุ้นตา แต่ว่ามาปัจจุบันถือว่าเพิ่นได้สร้างเป็นขัวใหม่แล้วเนาะ ขัวข้ามน้ำเซ และเราก็ตรงไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชม สภาพบ้านเมือง สภาพบรรยากาศการจราจรในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนของ pakse เนาะ สิเป็นจั่งใดท่านผู้ชม ถือว่าตึกข้างขวามือที่เราเห็นสูงๆใหญ่ๆอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นตึกธนาคาร เอส ที Bank สาขาจำปาสักท่านผู้ชม ที่ว่าตั้งอยู่ pakse ถือว่าเป็นตึกที่ว่าใหญ่เนาะท่านผู้ชม ถือว่ารองจากตึกที่ว่าอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ท่านผู้ชม ถือว่ารองจากสำนักงานใหญ่ของเพิ่น ถือว่ามีความใหญ่หรูหรา ถือว่าเราสิเห็นว่าตัวเมือง pakse นี่ค่อนข้างว่ามีการพัฒนานี่ไปหลายท่านผู้ชม ถือว่าเราสิเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่อนข้างว่าสร้างใหม่แปลกตาขึ้นหลายๆอย่างเนาะ บ่ว่าสิเป็นถนนหนทางเพิ่นก็ได้ปัวแปงก่อสร้าง ถือว่ามีความจบงามหลายท่านผู้ชม แล้วก็มีความสะดวกสบาย ถือว่ามีหลายๆสำนักงานองค์การต่างๆก็ได้เข้ามาตั้งมาขยายสาขาอยู่ใน pakse นี่ก็ค่อนข้างหลายท่านผู้ชม และตอนนี้บ่าวแมนไชก็มาฮอดทางหน้าของวงเวียนที่ว่าเป็นรูปปั้นสัญลักษณ์ของแขวงจำปาสักก็คือรูปปั้นวัดภูท่านผู้ชม ถ้าว่าเราเลี้ยวขวาไปนี่ก็สิเป็นเส้นทางออกไปใส่เลขที่สิบสามใต้ เดินทางขึ้นไปสู่นครหลวงเวียงจันทน์พู้นแหละท่านผู้ชม และตึกที่สวยงามที่เราเห็นด้านขวามือนี่ก็สิเป็นโรงแรมจำปาพาเลซท่านผู้ชม ซึ่งว่าเป็นโรงแรมที่ว่าเคยเป็นพระราชวังเก่าแต่สมัยบ่ทันปลดปล่อยเนาะ ถือว่าเป็นพระราชวังของเจ้าบุญอุ้ม ณ จำปาสักท่านผู้ชม แต่บ่าวแมนไชก็สิตรงหน้าไปท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมไปเบิ่งเส้นทางด้านหน้าข้ามขัวไปว่าสิเป็นจั่งใดแล้วในปัจจุบัน ติดตามชมกันยาวๆท่านผู้ชม และตอนนี้บ่าวแมนไชก็เดินทางมาฮอดที่หน้าขัวและท่านผู้ชม ถือว่าขัวแห่งนี้ก็เป็นขัวที่ข้ามน้ำเซ ถือว่าบ่อนนี้ก็สิเป็นที่มาของคำว่า pakse หั้นแหละท่านผู้ชม ถือว่าสิเป็นบ่อนแปวน้ำเซที่ว่าไหลสู่น้ำโขงเนาะ ถือว่าสิเป็นปากของ pakse ไหลเชื่อมกับน้ำโขงเลยท่านผู้ชมบ่อนนี้ และขัวแห่งนี้ก็สิเป็นขัวใหม่ท่านผู้ชมที่ว่าเพิ่นสร้างขึ้น ซึ่งว่าเพิ่นได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลญี่ปุ่นเนาะในการสร้างขัวแห่งนี้ ถือว่าขัวแห่งนี้ก็มีความสะดวกสบายหลายขึ้น หลังจากมีการสร้างแล้ว ซึ่งว่าขัวตัวเก่าก็ถือว่าเป็นขัวเหล็กที่ว่าเป็นโค้งที่เราจะเห็นว่าเป็นแบบขัวแบบสมัยก่อนเนาะ ถือว่ามีความกว้างบ่หลายท่านผู้ชม ถือว่ามีทางรถแต่เลนเดียวเนาะ ถือว่าสามารถข้ามได้เทื่อละเลนท่านผู้ชม ถ้าว่าเลนเบื้องใดข้ามมาก็ต้องได้หยุดรถเบื้องหนึ่งก่อน เพื่อให้รถเบิดเบื้องหนึ่งแล้วจั่งได้ข้ามอีกหั้นนะท่านผู้ชม มันก็ถือว่าสร้างความซักซ้าให้การจราจร เพิ่นก็เลยมีการสร้างขัวขึ้นมาใหม่ก็คือขัวแห่งนี้เนาะ และสำหรับชื่อถนนแห่งนี้ก็คือถนนสุภานุวงศ์ท่านผู้ชม หลังจากการสร้างถนนนี้เป็นเบตงเสริมเหล็ก ถือว่าก็เฮ็ดให้เมือง pakse มีใบหน้าใบตาอันใหม่ท่านผู้ชม ถือว่ามีความสวยงามหลาย ถือว่าเรือนชานบ้านช่องแต่ละบ้านแต่ละหลังอยู่ในเขตสายทางนี้ก็ถือว่ามีการปัวแปง แล้วก็มีการก่อสร้างใหม่อย่างสวยงาม และก็ค่อนข้างว่าทันสมัยขึ้นหลายท่านผู้ชมอยู่ในเขตนี้ และสำหรับคลิปนี้บ่าวแมนไชก็สินำเสนออยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของบ่าวแมนไชแหน่เด้อท่านผู้ชม และสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า กราบสบายดี